คือเหตุการณ์เนี่ยนะครับบ้านเราเนี่ยมีข่าวในเรื่องของการผู้หญิงเนี่ยนะครับถูกกระทำชำเราถูกการข่มขืนเยอะแยะมากมาย
อืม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 
ไม่ว่าจะด้วยของ ผู้ชายเมาสุรา หรือว่าเมายาเสพติด
อืม อืม
นะครับนะฮะหรือว่าเกิดอาการกระสันควบคุมไม่ได้
อืมอืม
ก็เลยก่อเหตุในเรื่องของการข่มขืนขึ้นมา
ก็พวกแกทั้งนั้นอ่ะอืม
ผมไม่ได้ข่มขืนนะฮะผมมีสติในการที่แบบว่า มีรักนะฮะ
จ้า
<laughs> ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเขามีการรวบรวมเก็บข้อมูลโดยสำรวจจากนักโทษในเรือนจำครับจำนวน
อืม
100 คนด้วยกันนะฮะ พบว่าคนร้ายมักจะเลือกเหยื่อแบบนี้ครับ เขาบอกเลยนะครับว่า
อืม
99% ครับเลือกผู้หญิงที่เดินทางคนเดียว
เออ
ไม่ว่าจะเดินคนเดียวในที่เปลี่ยวนะฮะอย่างเงี้ยอันตรายนะครับนะ
แน่นอน อืมก็เรียกว่า100%เลยอะนะ
แล้วเขาบอกว่าเลือกในไม่ได้เลือกเวลาด้วยนะ ถ้าเดินเดียวๆเปลี่ยวๆเนี่ยกลางวันกลางคืนก็เลือกหมดเลย
ได้หมด โดนหมด
นะครับในที่ลับตาคนนะฮะอาจจะล่อลวงอะไรอย่างเงี้ยทำฟอร์มเป็นโทษนะครับ
อืมโดนหมด
ไปทางไหนครับนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ไปทางนี้ค่ะ มันมีขอดไม้พอดีจะหนุนหัว
เอาทางง่ายๆเนี่ยอย่างเงี้ยฮะหรือบางคนนี่พี่ม้าปลอมเป็นวินมอเตอร์ไซค์เฮ้ยอันนี้น่ากลัวนะ
เหรอ
บางครั้งคนเดินคนเดียวบางครั้งคนต้องใช้วินมอเตอร์ไซค์อ่ะก็โบกอ่ะไอ้พวกเนี้ยนะฮะน่ากลัว
อืม อืมอืมอืม ทางเปลี่ยวๆนะ
ใช่ครับอ่ะต่อมา
มันพาเข้าดงเลย
96% ครับเลือกผู้หญิงที่เดินทางไปไหนมาไหนเวลากลางคืนนี่ไงอันนี้เจาะจงเวลากลางคืน ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงสวยหุ่นดี
ฮะ
ฮะเอาแค่ว่าเวลากลางคืนมันดูแบบปลอดภัยอ่ะก็แค่ต้องการปลดปล่อยเฉยๆ
อืม
นะฮะดูแบบที่ลับตาคนมืดๆนะฮะนี่ไงเอาไม่เลือก
เข้าใจ อืม
นะฮะต่อมาครับ 90% นะ
เอาไม่เลือก
เอ๊ะ 90% ครับผมเลือกผู้หญิงผมยาวสาเหตุเพราะอะไรรู้พี่มาเขาบอกว่าจะได้กระชากง่ายๆผู้หญิงจะได้วิ่งหนีไม่ได้
ฮะ อ่ะผู้หญิงทุกคนตัดผมสั้นไปให้หมดเลย
<laughs> คิดได้สองอย่างนะครับว่ากระชากไม่ให้ผู้หญิงหนีหรือว่ากระชาก เพื่อแบบสนองความต้องการตัวเองนะฮะอรรถรส อันนี้ก็ไม่รู้ไง
ไม่ก็คว้าได้อะไรเงี้ยต้องประมาณนั้น
นะฮะ แล้วก็ต่อมาครับ 87% เลือกผู้หญิงที่สวมเสื้อผ้าที่ถอดได้ง่าย เฮ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ผมงงคือมันอาจจะแบบด้วยเราต้องรีบไง เงี้ยฮะ
นุ่งกระโปรงก็ง่ายหมดแล้วถลกมาก็จบแล้ว
ถลกฮะถลกพรึบ ยิ่งเป็นเดทนี่ง่ายสุดนะผมว่า
เอออะไรที่มันเป็นกระโปรงกระโปรงนั่นแหละจบแล้วกางเกงยีนอาจจะยากหน่อยนะ
นะฮะ แต่ระวังนะเดทยาวๆเนี่ยถลกมาปุ๊บโอ้โหมีงู นะฮะผิดเป้าหมายไงต้องระวังนิดหนึ่งไอ้พวกนี้แต่ก็น่าจะเจออย่างเงี้ยมันน่าจะเจออย่างเงี้ยไอ้พวกเนี้ย
มันก็เอาอ่ะมันก็เอา มันก็เอาใช่ว่ามันก็เอาหน้ามืดอ่ะมันเอานั่นอ่ะ
<laughs> น่าจะเจออย่างงี้เขาบอกไอ้พวกคนร้ายคงตกใจอุ้ยใหญ่กว่าพี่
อีมีงูเนี่ยมันยิ่งรัดเอาขาลัดเลยมึงบอกอย่าไปไหนนะ
<laughs> ต่อมาครับ 84% เขาบอกว่าเลือกผู้หญิงที่เดินไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วยนี่ไง
เผลอๆอย่างเงี้ยเหรอตัวจ้ากูกันจะเดินซามาซาเดียว
เผลอๆ อันนี้เนี่ย นอกเรื่องนิดหนึ่ง
อย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบบจะโดนไปข่มขืนนะครับบางครั้งเนี่ยไอการคุยโทรศัพท์ไม่สนใจ
ขโมยไปด้วยเหรอ
ขโมยไปด้วยอุบัติเหตุด้วยรถชนอย่างเงี้ยอันตรายนะอย่างเงี้ยฝากถึงคุณผู้หญิง
เออ
ต่อมาครับ 80% เขาบอกว่าสามารถข่มขืนได้โดยที่ใช้อุปกรณ์ของผู้หญิงนี่แหละอาจจะเป็นพวกเข็มขัดนะฮะพวกกุญแจกระจกสองหน้าอย่างเข็มขัดอย่างเงี้ยฮะสมมุติว่า ผู้หญิงรัดเข็มขัดมาแบบเหมือนเป็นเครื่องประดับใช่ไหมครับเป็นเครื่องประดับ
มันก็ต้องถอดไปรัดคอมันถอดยากนะ
จริงเหรอฮะ
เออบ้ามันจะถอดเลยนี่ไงอ่ะงี้ผู้หญิงไม่ต้องคาดเข็มขัดละจบ
ครับผม
ดีไหม
แต่พ่อ
ตัดผมสั้นไม่คาดเข็มขัด
นะก็กลายเป็นเสื้อผ้าถอดง่ายอีกไม่ใส่เข็มขัด
ไม่ต้องพกกระจก
<laughs> งง
อ้าวจะบ้า
สุดท้ายก็บอกอันนี
จบให้ดีนะจบให้ดี้นะ
ดีไม่ดีเนี่ยผมให้พี่มาว่าเลยเขาบอกว่า
จบให้ดีนะ
70% เลิกล้มความตั้งใจก่อนก่อเหตุคิดได้ไง
คือ ทำเสื้อใหม่ดีกว่าให้ดูเก๋ขึ้น
คิดได้ว่าเฮ้ยไม่เอาแล้ว คือแบบคงคิดได้สองแบบคิดได้ในแบบที่แบบจริยธรรมและศีลคือคิดได้แบบเฮ้ยเราไม่ควรทำเขาอะสงสารสติมากับคิดได้แบบอุ้ยเห็นเหยื่อแล้วเดินตรงเข้าไปแล้วกะเข้าไปพอเข้าไปใกล้ไอ้ยา
คุณแม่ขอร้องเนี่ยเหรอ
ไม่เอาดีกว่า ตึงเดินเข้าไปอุ้ยคุณพระสวัสดีครับอย่างนี้เลยไม่เอาเลยนะก็เนี่ยเปลี่ยนกันไปนะครับ
อ๋อจะข่มขืนนี่เสือกเลือกหน้าอ๋อมึงมีสิทธิ์เลือกได้โถไอ้กลวกเอ้ย
เอา บางคนเขาก็เลือกพี่ แบบ
เวรกรรมจริง
เขาเรียกว่าพวกโจรมันก็แบบโจรบางคนมีรสนิยมไงพี่
มีที่ไหน
ก็เลือกไง
มีหรอก
โอ้ยเดี๋ยวนี้สมัยนี้ใครจะไปรู้
บ้า ไม่มีจะบ้าเหรอเลวนั่นเนี่ย
อ่ะอันนั้นคือเขาบอกว่าเป็นการสำรวจมานะครับจากนักโทษในเรือนจำนั่นเองแต่ว่าวันนี้ผมมีวิธีการเอาตัวรอดเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงแบบนี้มาฝากกัน
จริงหรือเปล่า
จริงครับผม
เหรอสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ด้วยเหรอ
ก็พอช่วยได้
ทำยังไงบ้างอ่ะ
ก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเจอใครแบบเดินตามเรามาอย่างเงี้ยฮะแล้วเราสงสัยว่าเอ๊ะคนนี้เหมือนแบบจะเดินตามเรามาพยายามจ้องหน้าแล้วก็ถามคำถามไปเลยนะฮะพูดเอาไปคุยกับเขาเลยสนทนาสั้นๆพอ มองหา <laughs> แล้วแบบ
มาทำจะมาทำอะไรฉัน มองหาพ่ออย่างเงี้ยเหรอจริงเหรอ กล้าไหม
ก็หันไปแบบ
มองหาพ่อแล้วมาตบหัวเลยสิ
ตามมาทำไมอะไรอย่างเงี้ยพูดสั้นๆพอฮะ
ตามมาทำไมผัว ไม่น่าพูดเลย
อย่าพูดยาวเพราะพูดยาวเดี๋ยวมันมีช่วงโอกาสให้แบบคนร้ายประชิดตัวเข้ามาได้ นะครับนะ
นี่คือวิธีที่หนึ่งเหรอ
คือพูดไปแล้วเราต้องสังเกตด้วยว่าเวลาเราพูดกับแล้วเนี่ยปฏิกิริยาของคนร้ายมันมีมายังไง
มีอันอื่นอีกไหม
กึกกึกกักกักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดาได้ว่าเฮ้ยคนนี้มันไม่น่าไว้ใจมีครับผมเขาบอกว่าหากมีการกระชากข้อมือฮึบจับไปให้เราดึงข้อมือเรากลับมา
มีอันอื่นอีกไหม ไปไหนก็ไปเลยไป
แต่โอ้ยอันนี้คือกระชากไปด้วยกันนี่มาเราก็ต้องแบบป้องกันตัวเองกระชากมือเรากลับมาเพราะนั้นวิถีของมือคนร้ายเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปละถูกไหมครับถ้าสมมติว่าผมจับเงี้ยพี่มาร์ทดึงเข้าไปปุ๊บมันเห็นไหมเปลี่ยนไปแล้วฮะแล้วก็เราก็สามารถใช้อีกมือหนึ่งเนี่ยบิดมือเขาก็ได้
อ้าวเหรอ กระชากกลับ โหไหวไหมอ่ะ อ่ะโอเคโอเคมา
อ๋ออย่างนี้เลย
เหรอ
ใช่ฮะมันบิดแบบช่วยได้ประมาณหนึ่ง
จะโจรอย่างแกไม่รอดหรอก แกต้องสนองเหยื่อหมดแหละเฮ้ยเด้อ
<laughs> นะฮะต่อมาครับผมเขาบอกว่าถ้ามันจับตัวคุณเอาไว้เนี่ยนะครับนะฮะอวัยวะใกล้ตัวคือ2นิ้ว นะ2นิ้วของเรานิ้วของเราเนี่ยแหละฮะจิ้มไปจิ้มจิ้มจิ้มไปนะฮะ
จิ้มไหวเหรอวะจิ้มอย่างเงี้ยเหรอ
จิ้มอย่างง่ายๆก็จิ้มตาก็ได้นะจิ้มไปมั่วๆ
จิ้มทัน ต้องมีสติแล้วกันนะ
นะครับนะก็คือหรือไม่ก็ หักมือคนร้ายสมมติว่าเขาจับเนี่ยสมมติว่าเขาล็อกคออยู่ไหมครับมือเขาจะอยู่ด้านหน้าเราไง
ก็ต้องไปเรียนวิชาป้องกันตัวละดิ
ผมว่าสุ่มสี่สุ่มห้ามวยวัดก็น่าจะช่วยได้นะสมมติว่าล็อกอยู่อย่างเงี้ยฮะมือมันคือแบบถ้าสมมติว่าเราต้านเนี่ยเราดึงอย่างเงี้ยฮะเราหักนิ้วเขาอย่างเงี้ยครับ
ได้อ่ะ
มันน่าจะมันเจ็บมากพี่มันเป็นข้อกระดูกไงครับนะฮะแล้วจริงๆเนี่ยถ้ามีสติมากๆนะครับตามข้อตรงนี้ครับคุณผู้ชมข้อต่อต่างๆของร่างกายเราเนี่ยถ้าสมมติว่าเขาล็อกเราอยู่อย่างเงี้ยมันรวบมือเราไม่ได้เลยฮะเราพยายามจับตามข้อพวกนี้แล้วจิกกดลงไปตรงนี้มันปวดมากพี่
อืม อืมอืมอืม
มันปวดมากนะครับคุณผู้ชมอันนี้นี่คือแบบเทคนิคที่แบบผมไปเรียนแบบวิชาป้องกันตัว
อ๋อเออดีดี
ใช่เจ็บมากตามข้อศอกเงี้ยเจ็บเลยฮะ
แต่กลัวมันตุยท้องเนี่ย
<laughs> ก็เลยเราก็หันหลังให้เขาก่อนนะให้เขาต่อยหลังเอา
พอกันแหละเจ็บเหมือนกันยอม
ทางนี้ดีก็ยอมเลยฮะเขาบอกว่าจุดอ่อนที่อาจจะเล่นงานคนร้ายได้ก็ลูกกระเดือกไงพี่
อืมเหรอ
นะครับปากเข้าไปเคยเล่นไหมฮะแบบ
เพาะเป็นไง
เมื่อก่อนเนี่ยพวกวัยรุ่นเนี่ยพวกผมชอบเล่นเฮ้ยแกดูนี้ดิพอมองข้างบนปั๊บฟาดปึ๊ก
เหรอได้
จุกเลย
ลูกกระเดือกเป็นลูกอื่นได้ไหมวะ
ลูกอะไรครับผม
ใช่ว่าง่ายกว่านะมันจะจุกมากกว่านะตรงเนี้ยลูกกระเดือกไม่เอาเอาลูกอะ
ลูกกะ
ดีกว่าไหมเออ
ดีแทงเข่าเข้าไปปุ๊บหน้าเขียวเลย
เออ
นะครับก็ขมุงขมับอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสนะครับ ปากเขาบอกว่านี่ครึ่งปากบนครึ่งปากล่างเนี่ยตรงแถวเนี้ยฮะก็น็อกได้เหมือนกันถ้าคุณมีความสามารถนะครับคุณผู้หญิงครับซัดเข้าไปแถวๆเนี้ยปลายคงปลายคางร่วงเลยฮะร่วงจริงฮะ
กรามเหรอ เหรอเหรอเออเหมือนชกมวยเนาะ
ใช่ครับฟาดเข้าไปปักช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 ักร่วงเลยแต่คุณต้องเก่งจริงนะฮะ
เข้าใจ เออเออ เออต้องหมัดหนักนะ
ใช่อันนี้ครับสำคัญที่สุดผมว่าเป็นหัวใจของการป้องกันตัวเองเลย
คือ
ตั้งสติให้ดีอย่าตื่นตกใจฮะ
อืม
นะฮะแล้วก็แบบ คือถ้าสมมติเราตกใจแล้วไปไม่ถูกลนลานอย่างเงี้ยสติมันทำอะไรไม่ได้เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้
ถ้ามันมากันสามอะทำไง
ถูกไหมฮะก็เจรจาบอกว่าพี่คะคนนี้ก่อน
เห็นไหมในที่สุดก็ต้องยอม
อย่างงี้กันนะ ไม่ก็ต้องแบบก็ต้องดูดีไม่พี่มาอย่างเงี้ยแบบเราก็ถ้าสมมติว่าเนี่ยมาสามคนปุ๊บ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 ช่วยด้วย คือคนบ้านเราอ่ะประหลาดอย่างหนึ่งคือเวลาเรียกช่วยด้วยเนี่ย
ไม่กล้าช่วย
วิ่งเข้าไปดูเฮ้ยอะไรวะอะไรวะแต่ไม่เข้าไปดูอ่ะ ไม่ช่วยหรอกคนเราอ่ะน้อยมาก
น้อยเนาะเออ กลัวกลัวเหมือนกันกลัวเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นตะโกนอย่างอื่นไปดีกว่า นะ
ไม่ต้องมาช่วย
ไม่ครับไฟไหม้อะไรอย่างเงี้ยไฟไหม้ไปคนก็จะแบบกูเข้ามาวิ่งวิ่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
แต่มันที่เปลี่ยวอะสิ
คือถ้าคนร้ายมันเห็นคนเยอะไง
พอมันที่เปลี่ยวเอางี้ดีกว่าอย่าไปไหนคนเดียวเลยละกัน
เออ
ในที่เปลี่ยวๆจบ
ใช่
ง่ายที่สุดเลยไอ้พวกนรกพวกนี้มันจะข่มขืนน่ะเชื่อว่ามันไม่ไปข่มขืนตามห้างสรรพสินค้าหรอกถูกป่ะล่ะ
ครับ
เออมันก็จะข่มขืนในที่เปลี่ยวทั้งนั้นนะใช่ไหมมันคอยดักเจอดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะไปไหนเนี่ยต้องระวังให้มีคนไปช่วยไปส่งไปรับอะไรอย่างเงี้ยนะเอออย่าไปไหนคนเดียวอย่างเงี้ยในที่น่ากลัว
ครับ อืม
เออแล้วก็อย่าไปไว้วางใจว่าบ้านเราอยู่ลึกเข้าไปในซอยอย่างนี้แล้วนั่งมอไซค์เข้าไปบางทีก็อาจจะซวยไปได้
อ่า
นึกออกไหมต้องมีคนคอยดูคอยรับกันเลยเนี่ยคนที่ไว้วางใจได้
ครับผม
มาดูแลกันไปอะไรเงี้ยซึ่งอันตราย
อืม
อันตรายนะลำบากอยู่เหมือนกันใช่
อันตราย จริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่แบบพวกโจรพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางคนใกล้ตัวก็อันตรายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองรักษาตัวเองเนี่ยสำคัญที่สุดครับ
เออ
นะผู้หญิงก็ไม่ได้แข็งแรงเสมอไป
ก็นี่ไง ก็หนึ่งไปเป็นกลุ่ม
อืม
ดีไหม
ดีครับ
นะจะไปไหนมาไหนก็ไปกันเป็นกลุ่มในที่เปลี่ยวๆนะ
ใช่ครับ
คนที่ไม่น่าไว้วางใจอย่าให้เข้าบ้าน
ฮะ
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ อาจจะไม่ปลอดภัย จริงๆล็อกเอาไว้บางทีเนี่ยใช้ประตูฉันเคยเห็นเนี่ยในคลิปอะเปิดประตูรีโมทเนี่ยเดินเข้าไปจอดรถเสร็จปั๊บกำลังจะลงมาเพื่อจะรีโมทประตูดันเสือกอีโจรเนี่ยเข้ามาตอนไหนไม่รู้ตอนประตูใกล้ๆจะปิดเนี่ยมันแฟลบเข้ามาแต่ดีนะผู้หญิงคนนั้นดันเสือกแบบว่าเป็นคนต่อสู้อะชกมันชิบหายไวป่วงมันวิ่งหนีออกไปเลย
ใช่ ฝึบ อ่า <laughs> มันต้องเจออย่างนี้นะพวกเนี้ย
ถ้าต้องไปที่เปลี่ยว
ครับ
อย่าใจลอย
อืม
ก็ต้องคอยระแวดระวังดู
ต้องมีสติ ดูระวังตัวตลอดเวลา
นู่นนี่นั่น ต่างๆนานาเอาไว้เงี้ยนะ
มาไหมวันนี้แบบนี้มาไหมนะ
มีสติกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อหน้าเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะฮะเพื่อไม่ให้แบบว่าตกอยู่ในสถานการณ์นั้นอย่างง่ายดาย
อืม
ถ้ารู้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล
ครับ
นะฮะคุณผู้ชมคะยันของขอบอกเลยนะให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเอง อันนี้นะแล้วก็รีบเดินไปนะให้ทันคนข้างหน้าหรือเปลี่ยนเส้นทางเดินซะเอาให้มันอ้อมกันหน่อย
อ่า อืม
นะหรือไม่โทรเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ก็มีนะหลอนแล้วก็โทรเรียกใครก็ได้เนาะบอกเฮ้ยช่วยไม่ไหวละ
อืม
พกสิ่งที่เรียกได้ว่าถ่วงเวลาอย่างเช่นสเปรย์พริกไทยถ้าคนไหนที่บ้านไปกับบ้านทางบ้านเปลี่ยวๆเนี่ยก็มีสเปรย์พริกไทยหรือว่าพกอาวุธนะในลักษณะแบบนี้คัตเตอร์
ครับ อืม นั่น
มีดกรรไกรนะต้องมั่นใจนะว่า มันจะไม่กลายเป็นอาวุธของคนร้ายนะไม่ใช่แบบว่าพกมาพออย่านะมันจับเอาไปมาเสียบเราแทนอันนี้ก็อันตรายพอสมควรเหมือนกันไม่เอา
จับใช่ต้องระวัง เป็นอาวุธทำร้ายเราเองซะงั้น
น่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวจริงๆแต่ว่าถ้ารู้จักวิธีการอยู่ก็ไม่ยากค่ะ
สังคมอยู่ยากครับช่วงนี้ นะ อืมนั่นแหละนะครับนะ